วันนี้อ่าวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ทีมงานคณะเทศบาลหนองหัวฟาน ได้มาเตรียมสถานที่ <laughs> งานสืบสานประเพณีบุญลอยกระทงเทศมหาชาติวัดหนองหัวฟาน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ วันนี้ก็มีหลาย นะมีหลาย ทีมงานด้วยกัน มีใครมาบ้างทีมงานเทศบาล ช่างโจช่างโต เดี๋ยวรอรถรอรอผักกันกำลังมาเอารถเอาส่งมาอยู่ วันนี้มาครบทีมไหมยังวันนี้ <laughs> แบ่งไปไหนดามมีมีการโรงเรียนมีการแข่งกีฬาด้วยไม่ใช่เนี่ย เออเออจ้าจ้า เริ่มต้นเริ่มต้น คนระวังระวังนะ <laughs> เออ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  เราพระเวทเอารถออกพี่